สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ ไม้ด่างที่เราทำการขยายพันธุ์นะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ อ่า อย่างตัวนี้นะคะที่เราแยกหน่อกันมานะคะ ก็คือตัวที่เป็น เสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ต้นนี้ก็สดชื่นปกติค่ะ ช่วงวันสองวันมานี้มีฝนเล็กน้อยนะคะ อันนี้ป้อมจะแช่น้ำเอาไว้เลย แล้วก็มันก็จะมีบางต้นนะคะ ที่มีการทิ้งใบบ้างนะคะ เราก็ มาเอาใบที่แบบมันเป็นเหลืองๆนะคะ ทิ้งออกไปบ้างนะคะ เดี๋ยวจะหันให้ดู อ่ะ อย่างนี้ก็คือเป็นยอด เป็นยอดนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเหลืองๆเนี่ยก็ดึงออกได้นะคะ ตัวนี้ อ่ะ อย่างนี้ เอาออกได้นะคะ ใบเหลืองๆเนี่ย ใบนอกมันจะทิ้งออกไปบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไร โดยรวมแล้วก็น้องๆสดชื่นดีนะคะ ตัวนี้ป้อมไม่ได้อบนะคะ สำหรับใครที่ตัดออกมาแล้วมันไม่มี ไม่มีรากนะคะ อยากจะอบก็อบได้นั่นเองนะคะ อย่างตัวนี้ก็คือเป็น เป็นตัวยอดเขานะคะ เป็นตัวยอดเขาก็ใบใหม่เปิดมาก็ค่อนข้างเข้มจัดเลย นี่นะคะ ใบเหลืองๆก็ดึงออกได้ นี่นะคะ พามาอัปเดตกันแล้วก็ เนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้ ต้นนี้เป็น เป็นไอตัว วันแรกที่แยกออกมา มันก็จะมีแบบใบนอกอะค่ะ มันก็จะเหลืองๆอย่างเงี้ย เราก็เอาออกได้ เอาออกได้เลย นะคะ นี่ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ใครสนใจก็ทักหลังไมค์ได้นะ วันนี้ฝน ฝนลงเล็กน้อยนะคะ อากาศมันอบอ้าว อบอ้าวพอสมควรเลยนะคะ ก็พามาอัปเดตกัน เพราะว่าปองก็วางเอาไว้แบบแช่ แช่น้ำหล่อน้ำไว้ให้เขาอะค่ะ อันนี้อีก สองสามต้นก็โอเคแล้ว เห็นไหมคะ ใบตึงแล้ว เราจะดูที่ ใบใหม่ที่ออกมาค่ะ เวลามันใบตึงแล้วมันก็ไม่เป็นไร ก็จะมีใบแบบใบนอกที่แบบทิ้งๆมาเหลืองๆเนี่ยเราก็เอาออกได้ นะคะ อ่า มาอัปเดตให้ดูกันว่าอาการน้องๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็ ไม้อื่นๆที่เป็นไม้ด่างนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ที่เรา หลายต้นนะคะ วันนั้นที่ป้อมเปลี่ยนกระถางไปอะ แอนโทเรียม อ่ะ เดี๋ยวพาชมแอนโทเรียมด้วย พอเปลี่ยนกระถางไปแล้วเนี่ย มันใหญ่โตมโหฬารมากเลย คือจากกระถางสิบเนาะ ก็เปลี่ยนเป็นกระถางสิบหกอ่ะ ก็ใหญ่ขึ้นเลยนะคะ อันนี้คือกลายเป็นไซส์ใหญ่ไปเลย นะ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้เอามา train แดด ก็คือโดนโดนแดดเข้มขึ้นนะคะ สีก็จะจัดขึ้น แล้วใบก็จะเปลี่ยนชั้นใบละ สีเข้มเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ไม้ด่างที่ เรา เรา วันนั้นเราเราไลฟ์ไปเนาะ เราก็บอกว่ามันมาจากต้นแม่ที่ไม่ด่าง แต่ต้นยายมันด่าง นะคะ ก็อันนี้อัปเดตให้ดูว่า อันนี้ใบ อันนี้คลี่แล้วนะคะ อันนี้ก้านนี้คลี่แล้ว แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ คลี่ออกมาแล้ว แล้วก็มี มีแววว่าจะด่างเช่นกัน แต่อาจจะไม่ด่าง ด่างจัดเท่าไหร่นะคะ แต่โอ้โหเนี่ยดูดิ ลายเงี้ยด่างจัดมาก มีความมิ้นด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยดูสองใบนี้ดิ สองใบนี้มิ้นมิ้นเฉยเลย ออกมิ้นมิ้น นะคะ คือแบบเขียว เขียวอมเขียวค่ะ เขาเรียก green on green นะคะ อืม ฝั่งนี้เป็นอะไร ฝั่งนี้ก็ใบตึงแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วใบยังแบบใบยังไม่ตึงเท่าไหร่ จับเปลี่ยนกระถางหมดเลยนะคะ อันนี้ก็โชคเก้าชั้นด่าง นะคะ อันนี้ก็ โอ้โห จะใหญ่ไปไหน นี่ต้องขนออกสวนแล้วนะคะ ห้ามอยู่ในบ้านแล้ว แน่น แสงมันแน่นไง อันนี้ต้องเอาออกแล้ว ใบอ้วนมากเลย พอแบบ อันนี้ อันนี้เพิ่ง เพิ่งบำรุง เพิ่งเติม เติม เติมปุ๋ยให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือ มันจะเป็นปุ๋ยแบบ เป็นปุ๋ยอัดเม็ด เป็นปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ด นะคะ โอเค รู้สึกว่าใบมัน มันตึงนิดนึง เพราะว่าใบล่างมันเจออาการแบบนี้ค่ะ เหลืองๆแบบเนี้ย มันก็คือแบบเหมือนธาตุอาหารมันไม่พอ นะคะ ธาตุอาหารน้องไม่พอ มันก็เลยเติมให้ พอเติมแล้วใบล่าสุดที่ออกก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ แอนโทเรียม คอบบ้า มันเป็นคอบบ้าค่ะ มันเป็น มันเป็นเงินหนา เงินหนาคอบบ้านะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบบิดบิด เป็นไม้ไฮบริดนะคะ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น แอนโทเรียมเช่นกัน อันนี้เป็น เป็นลูกผสมค่ะ ฟอร์ม compact นะคะ ใบ ใบดำ อันนี้ ใบสีดำๆ แล้วก็ ลายมันจะลึกๆแบบเนี้ยค่ะ ต้องให้เขาโตก่อน อันนี้ก็เพิ่งจับเปลี่ยนกระถางนะคะ จับเปลี่ยนกระถางกัน อ่า พาชมไม้นะคะ พาชมไม้ อันนี้ก็อโกนิมานะคะ อันนี้ก็เบอร์มาร์คค่ะ เบอร์มาร์คนั่นเอง ไม่ได้ตัดนะคะ ถ้าตัดมันก็จะยิ่ง มันก็จะยิ่งแบบ แตกลายสวยๆเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหม ลายดีลายสวยอยู่ นี่นะคะ เฟิร์นเฟิร์น อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นแบบเขาเรียกถ้าถ้าแบบนี้ค่ะ ที่ป้อม ไปของอ่าสวนน้องต้นมาก็คือ ถ้าเป็นก้านยาวๆแบบนี้มันจะเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นรุ่นรุ่นโบราณ รุ่นโบราณหรือรุ่นดั้งเดิม original นะคะก็คือมันจะเป็นก้านก้านยาวๆแบบนี้ที่พี่แอดเคย เคยเล่าให้ฟังนะคะ แล้วพี่แอดก็จะค่อนข้างชอบสะสมไม้เก่านะคะ มันเป็นทรงไม้เก่า ถ้าเป็นแอนโทเรียมก้านยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วอย่างตัวนี้ก็ เป็นเป็นทรงไม้เก่านะคะ เป็นทรงไม้เก่าแต่ว่า ลายเขานี่แบบ จี๊ดจ๊าดมากนะคะ น้องคนนี้ อันนี้ใบก็คลี่ใบออกมาแล้ว อายุของใบนะคะ พวกแอนโทเรียมเนี่ยก็จะประมาณ เดือนหนึ่งเดือนถึง หนึ่งถึงสองเดือนก็จะได้แค่ใบเดียวนะคะ ถ้าเป็นยิ่งยิ่งเป็นไม้ด่างมันก็จะช้านิดนึง แต่พวกเขียวๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขียวๆอย่างนี้ก็ไม่ช้า ก็ขึ้นไวอยู่นะคะ นี่ก็เป็น มาอัปเดตข้างบ้านให้ดูกันนะคะ ไม่ได้ไปสวนสักทีเลยงานไม่เสร็จสักทีหนึ่งนะคะ ป้อมสอนออนไลน์ด้วยไง ก็เลยตารางแน่นนิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าสัปดาห์หนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วก็คอยดูด้วยว่าที่เราตัดไปแล้วอะค่ะ ว่าสัปดาห์หนึ่งอ่ะน้องมีความสดชื่นประมาณไหน อย่างอันเนี้ยค่ะ อันนี้คือแบบเขาก็จะขึ้นหลอดมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นหลอดมาแบบนี้แล้วเกิดว่าว่าหลอดใหม่เขาแบบ โอเคแล้ว แล้วก็รากเดินดีแข็งแรงแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นเป็นต้นแม่พันธุ์ไปได้เลยนะคะ อันนี้ อ่า พามาอัปเดตกันนะคะสำหรับการขยายพันธุ์ต้นไม้ นี่ เดี๋ยวว่าหลังมีอะไรเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมกันอีกนะคะ ในการดูแลต้นไม้นะคะ สวัสดีค่ะ